กินข้าวบุฟเฟ่อาหารกล่อง แม่น้อยจะเอา อุ่นก่อนนะคะ อุ่นอาหารก่อนข้าวเพิ่งหุงสุกใหม่ๆเลย มีอะไรบ้างเรามาแกะดูกันจ้ะ เดี๋ยวเปิดไฟก่อนนะจ๊ะ อันนี้เป็นผัดซีฟู้ดนะจ๊ะตักผัดซีฟู้ดออกก่อน อุ่นที่หลัง ที่บอออกจากถุงเพราะว่ามันไม่หน่อยย่างมากแล้วมันเหีย ตอนย่างมาจาก รถ มาขึ้นบ้าน ผัดซีฟู้ด เปลี่ยนช้อนก่อนนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็เป็น ผัดเนื้อนะคะเนื้อผัดใส่ หน่อไม้นะจ๊ะ วันนี้จะกินข้าวพร้อมกันดูเนื้อสี่ชิ้นเบ้อเร่อเลย แล้วก็ชูชีอีกนะคะแต่ว่าชูชีแม่น้อยสิเก็บไปกินมื้ออื่นนะคะ มื้อนี้กับข้าวมันหลายแล้ว พรุ่งนี้ค่อยกินชูชีแล้วกัน นี่เลย ส่วนอันนี้ก็ล้างมือก่อนนะคะ จะหยิบ ไปบ้อง อันนี้เป็นป๊อเปี๊ยะผักค่ะ อาหารบุฟเฟ่อยู่เมืองแม่น้อยอยู่อยู่จังหวัดแม่น้อยอยู่นี่นะคะ หยิบได้ตามอำเภอใจนะคะ จะใส่เท่าใดก็ได้เขามีกล่องให้เฮาเฮาใส่ตาม limit เฮาเลยก็ได้นะคะแต่แม่น้อยว่าเจ็ดสิบห้าโคนสำหรับแม่น้อยถือว่าโอเคแล้วเฮาก็เอาของเขามาซ้ำกินได้เนาะบ่ต้องไปยัดหยังมากมายนี่ เสร็จแล้วแต่น้ำจิ้มแม่น้อยบ่ได้เอามาเพราะแม่น้อยมีอยู่แล้วนะคะน้ำจิ้มไก่ เห็นไหมคะ ส่วนชูชิ อีกหนึ่งกล่องนะจ๊ะเดี๋ยวจะให้ดู แม่น้อยจะกินมื้ออื่นเพราะว่ากับข้าวมันหลายนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวแม่น้อยจะอุ่นแล้วก็จะตั้งจาน กินกันเนาะกับพ่อใหญ่ มาเบิ่งใกล้ๆกันจ้ะอาหารบุฟเฟ่ต์ วันนี้เราจะกินกัน ดูกันใกล้ๆจ้ะอันนี้ผัดซีฟู้ดเห็นบ่คะหอยเป็นหอยกุ้งเป็นกุ้งหมึกเป็นหมึกนะจ๊ะ ส่วนอันนี้ก็ปอเปี๊ยะแล้วก็ไก่ชุบแป้งทอด ส่วนอันนี้ก็จะเป็น เนื้อจ้ะเนื้อ เห็นบ่คะ เนื้อผัดใส่หน่อไม้ของคนจีน รวมเบ็ดเสร็จแล้วเดี๋ยวขออุ่นอาหารก่อนแล้วมาวางให้กินเนาะวางกินให้พี่น้องเบิ่งนะจ๊ะเนาะ แอตตาแอตตาอีท เปเปอร์ หามุมให้ก่อนพี่น้องมันบ่มีมุม ตั้งกล้องบ่ได้ ฝรั่งบ่ฮู้จักยับเอากันเด้ คันเฮาบ่จับยับให้ เนื้อผัด ข้าวฮ้อน
Hot.
ม่อม น้ำจิ้มไก่
Right, what? Yes, yes.
บีบอืมบีบ Kyckling alla fetfria jag tror. Friterad var rullar här.
Mm.
Sort här. Den där stack.
Jo.
Här. Stack.
Ah. Du kan ta hit då.
Mm. Jag smakar allting. อืม ผัดซีฟู้ดใส่แหวพร้อม วารุณล่ะ ปอเปียะผัก De har inga fälla i Valola, Valula också.
Mm.
บอกพ่อใหญ่ว่า ปอเปียะ มันมีขิงพร้อม ทอด
Mm.
อ่า Kyckling. อืม Friterad kyckling.
Mm.
Från Sniffen. ไก่ ไก่ชุบแป้งทอด เจ็ดสิบห้าโคนคุ้มได้พี่น้อง อย่าลืมว่ามีชูชีอีก Antingen sjuttiofem, det är jättebra. Äta två portion.
Mm.
Ha portion. Thai, tjej. Som bor i Stockholm.
Mm.
Jaha. Visa. Matlåda. Från Vang komma ihåg. Femtionio. Med vatten, med dricka.
Mm.
Mm. Hon har skrivit till mig. Jättebilligt.
Mm.
มีแฟนคลับใหม่ อยู่ สต็อกโฮล์มเพิ่นว่าแม่น้อยซื้ออาหารกล่องมาห้าสิบเก้าโคนมื้อนั้นถูกถูก ได้ทั้งน้ำได้ทั้งข้าว ได้ทั้งกับข้าว ถูกจ้ะ กินทุเรียนไป ประมาณเจ็ดขีด หมอนทอง ประมาณชั่วโมงหนึ่งสิแล้วเด้ กินเป็นหมู่พ่อใหญ่ซื่อๆ ที่จริงว่าสิเก็บไว้กินมื้ออื่นอาหารเจ้าของ ว่าสิเก็บผัดซีฟู้ดไว้ กินมื้ออื่นกับซูชิ เราบ่มีหมู่ สตั๊ก
Nej, nej.
<laughs> ทางจากอยู่
Inte nog. Nej, inte nog.
ถามว่าเผ็ดดิ Chili อ๋อ så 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 salt det är inte så starkt det du kan ta.
Mm. Trevligt så.
อืม ถามว่าเผ็ดบ่บ่ ข้างหน้าเพิ่นละจั่งสิเผ็ดตอนนั้นมาลองอัน น้ำจิ้มไก่ เพราะไงบ่กินซีฟู้ด มันเผ็ด แล้วบ่กินหอยนะจ๊ะ ปลาหมึกเราก็บ่กิน เรากินแต่กุ้ง ดังนั้นมันก็เลยใส่น้อยๆนะจ๊ะ แซ่บค่ะร้านนี้ เขามีพริกพริกผัดให้พร้อม มีพริกดองพร้อม โอ้ มื้อนี้ตั้งใจมากินกับ ทุเรียนซื่อๆดอก บ่สั่งกินกับไอ้ปูแล้ว บุฟเฟ่ต์อยู่ในร้าน เราหยิบตนพ่อใหญ่ซื้อมาให้เรากินนำ
Jag tänker.
เนาะยังไงฟอล่ะทอดเลยลุง บีบเยตสูตร
Mm.
มันบีบเยตบรอ
Ja.
เนื้องามๆนะจ๊ะเขาเอาเนื้ออย่างดีอย่างแพงนะคะมาเฮ็ด เดี๋ยวมันจะ ตักมาให้เบิ่งเด้อใส่จานมาหน่อยก่อน นี่จ้ะ เนื้ออย่างดีเลยบ่มีไอเอ็นบ่มีหยังเขาเอาส่วนดีๆมาเฮ็ดเลยจ้ะ นุ่มมากชิ้นบักเลอเลย เฉพาะผัดเนื้อก็คุ้มแล้ว โลนึงสองสามร้อย ดูดึงน้ำเม็ดแว่ม หนึ่งนะคะแม่ จะเป็น
Nej, det
แม่ อ่ะฮะ เอาซ่าหุ่น
Jag frågar om inte have ägg.
อ่ะฮะ
Tomorrow.
อืม
Sören skulle ner med ägg på Hyttgatan. Var du med det?
แล้วจำยอดทักษะหัน
Ja.
ไหนล่ะ ไทยเรสตอรังอุกเบ
Mm. I think same. She says so, he go.
อืม อืม I have seen him.
If we want to have over home, you can take this imorgon too.
อือฮึ อืม ทอกก้าฮอทอเฮนเนสบิน
Mm. Ja. Jag visste inte.
อืม ถามมันจะคุยกับไผ คุยกับเมียเก่าก็ถามว่าจะเอาไข่บ่จะมาส่งให้มื้ออื่น แล้วก็ ลูกชายเจ้าใส่รถแม่เขาอยู่บ่ใส่อยู่ซั่น
Nej.
อืม ว่าก็กินเมื่อนี้ก็กับพอดีแล้วเนาะทุเรียนเจ็ดขีดเด้อนี่ อยู่ในใส่กว่านี้ บัมบู
Inte biff.
Om inte färdigt para i låda. Jag äta frukt na. Jag äta en kilo.
Mm.
คุกเมียกินเมียว่ากินบ่หมดก็เก็บใส่กล่องไว้ ก็กิน ทุเรียนเกือบโลนึงอ่ะ พันเดียวละ อืมเราทอหันว่า กูบรอ อืม เอาคนละเครื่องสั่นจะเถียงกัน ดีเด้ ให้กว่าผ้าเขาอัน ปิ่นโตห่อไปโรงเรียน แรกๆก็กินย่านบ่อิ่ม บัดเพิ่นไปได้เครื่องทาง เดให้กันได้บัดนี้ กินข้าวร่วมหมู่เนาะ อืมเนื้อเขา หยุดจะฟีนบิด
Ja.
วัดอินเตอร์โหดอินเตอร์แซ่บ
Nej.
อืม ตายตายไม่แรงฉันนอนจะแหลมเฮ้ยแม่ ยิ้มคักแท้ แม่
Ja. Åh.
สุดท้าย ตายที่มัน กินก้อนร่อนแก่น อืม ชูชียังเหลืออีกเห็นกันบ่คุ้มค่าบ่สองคน บ่ต้องเฮ็ดกับข้าวเลย เหมือนแค่ข้าวพ่อจบ เจ็ดสิบห้าโครน อิ่มๆไปเลย โอ้ยแมท
Oh.
Vill du ha mer? Ris eller det räcker?
Räcker.
ถามว่าเอาอีกไหม ไม่เอาอิ่มแล้ว อือได้อีกรอบนึงผุดมืออื่น อาหารพ่อใหญ่ยำแรง <laughs> ผักกาด
Mm.
ได้อีกหนึ่งรอบนะจ๊ะ นี่ ผุนชูชิข่อยอีกกล่องหนึ่งคักบอกินสองผัวเมียยังบ่เบิดเลย พ่อใหญ่กินข้าวเร็วพ่อใหญ่บ่กินน้ำตามนะคะ เพราะว่าพ่อใหญ่จะกินน้ำก็ต่อเมื่อสูบบุหรี่เสร็จก่อน ด้วยรักจากใจนะคะ รักนะจุ๊บจุ๊บ